เมื่อตอนสงกรานต์นะคะ พิมจะพลาด ตอนหน้าเทศกาล จะเชื่อนางกิเลส ไป ทาน ทอดมันกับหอยจ้อ นางกิเลสมันบอกว่าทานเถอะมีแต่แป้ง ก็ทานไปนะคะแล้วก็ คือ ทานเจเคียไปหลายวัน พอหลังจากนั้น1 สัปดาห์ ก็มีผลต่อร่างกายค่ะ มีอาการปวด ตรงนั้นเจ็บตรงนี้ก็ไม่ค่อยสบายก็ตอนที่ทานก็ ทานเสร็จแล้วก็รู้สึกนะคะว่ารู้สึกผิดที่ตัวเองทำผิด เธอน่ากินเลยนะเธอทำได้เธอลดละเลิกมา เป็นเวลาตั้งหลายเดือนตั้ง 5-6 เดือนเกือบจะเป็นปีแล้ว ทำไมเธอมาพลาดตรงนี้ ก็รู้สึกเป็นทุกข์นะคะ แต่ก็มันพลาดไปแล้วค่ะ รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน แล้วก็ ลูกหวังดีเปลี่ยนโทรศัพท์ให้ค่ะ แล้วก็ เข้าสู่ไม่ได้ ทีแรกไม่รู้ว่าเข้าสู่ไม่ได้นะคะบอกลูกว่า ลงโปรแกรมทุกอย่างให้หมดนะลงซูมให้แม่ด้วยเพราะว่าแม่ต้องเรียนหนังสือแม่ต้องส่งการบ้านให้อาจารย์เขาก็ว่าลุกแล้วครับลุกแล้วครับพอเสร็จแล้วเขาก็กลับไปทำงาน ตอนหลังมาเปิดดูก็รู้ว่า เราเข้าสู่ไม่ได้กดเข้าตามลิงก์ไม่ได้อะค่ะ เป็นทุกข์มากตามหาอาจารย์ค่ะ ไปดูในซูมไปดูใน YouTube ก็ไปตามดูใน YouTube แต่มันก็ไม่เหมือนในซูมนะคะ เวลาที่ อาจารย์คารวะธรรม ถ้าเราอยู่ในซูมเนี่ยเราจะเปิดกล้องไปคารวะธรรมกับอาจารย์ จะได้พลังนะคะ แต่พอเรา ดูใน YouTube อาจารย์บอกคารวะธรรมเราก็คารวะธรรมด้วยแต่มันไม่ได้พลังอะค่ะไม่เหมือนในซูมนะคะ รู้สึกเสียใจก็รู้สึกว่าเราผิด เราถูกทำโทษแน่นอนเลย ก็ เสียใจนะคะ แล้วก็รู้ว่า เราทำผิดนี่คือเราผิดศีล เขาคงสอนให้รู้ว่าเธอทำผิดหลายครั้งแล้ว ที่เธอเป็นอย่างนี้ ก็ ค่ะวันนี้จะมาส่งการบ้านเท่านี้นะคะแล้วก็พอดีเมื่อเช้าเข้าไปที่โรงเรียนของหนู ก็บอกคุณลูกว่าคุณพิมพ์เข้าสู่ไม่ได้อีกแล้วนะคะ คุณ ลุยุ้ยก็เมตตามาก ให้คุณลุนัทให้คุณนัทนะคะ โทรหาแล้วก็คุณนัทก็บอกทุกอย่างคุณพิมพ์ก็เลยเข้าได้ ค่ะขอบพระคุณคุณลุทุกท่านนะคะขอบพระคุณคุณนัทด้วยที่เมตตาช่วยให้คุณพิมพ์ได้เข้าสู่ ได้มีโอกาส ได้ มาส่งการบ้านครูค่ะขอบคุณพลังแห่งความดี ที่ยังเมตตาคุณพิมพ์กับขอบคุณอาจารย์และคุณทุกท่านค่ะ คุณพิมพ์สำนึกผิดแล้วยอมรับผิดค่ะ จะไม่พลาดอีกต่อไปนะคะ
ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน